สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันฝนตกหลังเลิกงานค่ะ วันฝนตกค่ะ ต้อก็วิ่งเข้าป่าคือเก่าแล้วเนาะค่ะทุกคนค่ะ วิ่งเข้าป่าเพื่อสิหาเก็บเห็ดนะคะ หาเก็บเห็ดหาเงินหาทองในป่านะคะ มืดมุ่นค่ะ มืดมาแล้ว มืดมาแล้ว แต่ต้อก็สิพาทุกคนหาเก็บเห็ดให้ได้จักกะตาหนึ่งก่อนเนาะจ้า สิได้กลับบ้านไปหาขายเห็ดกันเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดนำกันกับต้อจ้า ต้อก็พาทุกคนเดินหาเห็ดเนาะค่ะ เห็ดหยังก็เอาเนาะค่ะ มื้อนี้นี่ก็เจอเห็ดเหลืองนิดนึงนะคะ เจอเห็ดเหลืองด้วย จริงๆ ต้อก็สิพาทุกคนมาหาเก็บเห็ดดำละค่ะ โอเคค่ะ นี่เจอแล้ว อึ๊บ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จกเอาไปก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกลุ่มใหญ่ เราค่อยเหงากันค่ะ แถบนี้ต้อก็ฮู้จักอยู่เนาะค่ะ จุดใหญ่เนาะค่ะ ต้อฮู้อยู่ว่าอยู่ซื่อใด ต้อสิพาทุกคนไปเก็บเนาะค่ะ ตอนนี้เซิบๆ ก่อน เซิบๆ แรงก่อนนะคะ ออมแรงก่อน ออมแรงด้วยการถอนก่อนนะคะ ถอนไปทีละนิดทีละน้อยก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเอากลุ่มใหญ่ๆ แบบมันไปเลยเนาะจ้า เขาเรียกว่าวอร์มก่อน วอร์มก่อน นี่ค่ะ กลุ่มหนึ่ง อู้ นี่ค่ะ มันหลายอยู่จ้า แต่ว่ามันอยู่อันนั้น ใต้หญ้านี่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นค่ะ นำหญ้าพุ้นเต็มอยู่ ป๊าด หลายแท้อยู่ใต้ป่านั่นบลูเบอร์รี่เนาะค่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งค่ะ ถอนขึ้นมา พุ้นค่ะ ไหลเป็นทางพุ้น เป็นเส้นอยู่พุ้น เป็นเส้นเป็นสายไปทางพุ้นจ้ะ นำใต้ป่าบลูเบอร์รี่นี่แม่นเบิดเนี่ยพี่น้องพี่ มาค่ะ ลุยกันต่อ เราต้องใช้ความเร็ว ใช้ความเร็ว ใช้ความเร็ว สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วิ่งเข้าป่าในวันฝนตกหลังเลิกงานจ้า เห็ดก็เต็ม ฝนก็ตก ได้เก็บชั่วโมงเดียวก็คักละจ้ะพี่น้องค่ะ ตาหน่ายค่ะบ่จ้ะ โอ้ อ่อนซอนชีวิต มักเก็บเห็ดหลายก็ได้ งานก็ทำ เห็ดก็อยากเก็บเนาะพี่น้องเนาะ จะสิเอาอีหยังกันแน่ <laughs> มาจ้า มาเก็บเห็ดกันจ้า เห็ดแถวบ้านต้อตอนนี้กำลังผุเลยค่ะพี่น้อง หลายคัก เก็บบ่ทันดอกจ้า ทางพี้ค่ะพี่น้อง เต็มอยู่พุ้นจ้ะ สิได้กลับบ้านซื่อๆ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันนั่น เห็ดหลายหลาย หนุ่มเอาค่ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง FC ของต้อค่ะ ถ้าฝนบ่มาตกใส่นี่เสียเลยค่ะพี่น้อง ฝนบ่มาตกใส่นี่เสียเลยว่า แห้ง มื้อนี้ บัดนี้ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนจ้ะ วันนี้ก็ตกทั้งวัน เมื่อวานก็ตก เมื่อคืนนี้ก็ตกเบิดคืน โชคดีไป เห็ดกำลังสิแห้งแหม เห็ดก็เลยได้ซื่นขึ้นมาอยู่จ้ะ ขาบ่ยาวดอกจ้ะ แต่ว่ากะเป็นยุ่มเก็บดีขนาดเลย ทางพุ้นค่ะ เต็มไปหมดเลย FC ขาเบิ่งเลยค่ะ ตอนนี้เห็ดผึคักจ้ะ ผึแบบสุดๆ ดอกไม่ใหญ่แต่เอามัน เอามันสุดๆ จ้ะ มันทันได้ดอกใหญ่จุดเนี่ย อลังการมากจ้ะ วันนี้สิได้รีบออกจากป่าไปขายเห็ดจ้ะ ก็เลยบ่ได้เก็บโดนนะจ้ะ ไปค่ะ ไปมุมนี้ต่อ ยาวไป ยาวไปค่ะ ต้อสิพาตัดมุมนี้แล้วจ้ะ ต้อก็สิค่อยขยับขยับไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ขยับกล้องไปเรื่อยๆ เบิ่ง เก็บไปแบบมันๆ กันเนาะจ้า นี่ค่ะ กันต่อค่ะ บ่เว้าเด้อจ้ะ บ่เว้า <laughs> บ่เว้าหลาย เพราะว่าต้อรีบเร่งนะคะ ต้อรีบเร่งค่ะ มันฟ้าวหยุมเอาเงินเอาทองก่อนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ หยุมเอาคักๆ ก่อน จับหัวหยุมโลดละ เบิ่งค่ะ คันจกขึ้นมาก็ขายาวอยู่ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เห็ดสดๆ จากป่านะคะ เห็ดสดๆ แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย จากป่าสวีเดนของเรา ช่วงนี้โกยได้โกยเอาเนาะค่ะ มีโอกาสให้โกยก็โกยไปเนาะพี่น้องเนาะ เมียฝรั่งจนๆ คนหนึ่งค่ะ ไม่ได้ร่ำรวย ค่ำมาแลงมาทำงานเสร็จก็แล่นเข้าป่าเนาะจ้ะ เพราะว่าหาใส่ปากใส่ท้องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ย้อนหาใส่ปากใส่ท้องนี่ล่ะ ถ้าเจอเป็นกลุ่มก็ได้ตัดเอาจังซี่เนาะจ้า คันเจอนั่น คันหานำป่าบ่แบกะอีกสไตล์หนึ่งเนาะค่ะ อีกสไตล์หนึ่ง แบบว่าจกเอาเนาะค่ะ แต่ว่าคันอยู่นำจังซี่ก็ตัดเลย เริ่มหนักแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงแลงนะจ๊ะ 5 โมงแลงของสวีเดนเนาะค่ะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ มันดูบรรยากาศ อันวิวข้างนอกไปนำกะ มืดแล้วค่ะ มืดแล้ว นี่จ้ะ วันนี้พุ้นค่ะ หมอกพี่น้อง ฝนเซาตกก็เป็นหมอกแล้วค่ะ พอเป็นหมอกแล้วก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เห็ดก็ยังเหลือเต็มอยู่จ้ะ พุ้น ต้อกะสิตัดเอาเบิดเวิ้งนี่ แล้วต้อกะสิพาทุกคนกลับบ้านนะจ้า เพราะว่านี่ก็ได้หลายแล้วนะคะนี่ เอาอยู่เวิ้งเดียวดีค่ะพี่น้องเนี่ย เวิ้งเดียวก็ได้แปะเต็มกะต่าแล้วจ้ะ จุดนี้จุดหนึ่ง เอาจุดนี้แล้วต้อกะสิพาทุกคนกลับบ้านเฮาเนาะจ้า ไปขายเห็ดเนาะค่ะ เราต้องไปรอแม่ค้าเขา ไม่ใช่แม่ค้าเรามารอนะคะ เราต้องไปเคลียร์ ไปดูรายละเอียดของเห็ดก่อนเนาะจ้ะ หาเก็บไอ้นั่นมันออก เก็บหญ้าที่เฮาตัดไปนะคะ หญ้าที่เฮาตัดไป ไปเลือกออกอีกเทื่อนึง ไปดูสำรวจความเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือขาย เราไปจากป่าแล้วเฮาก็ต้องรีบกลับไปนะคะ กลับไปแล้วก็ไปดูรายละเอียดของเราอีกทีนึง การขายเห็ดก็บ่แม่นว่าเอาออกจากป่าก็ไปขายเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเราต้องไปเช็ครายละเอียดอีกทีนึงเนาะจ้ะ ฝนมาแล้ว แต่โชคดี ต้อสิเตรียมชุดฝนชุดหยังใส่รถไปนำที่ทำงานเนาะค่ะ เวลาเลิกงานต้อก็สิปื๊ดเข้าป่าเลย ต้อก็ปื๊ดเข้าป่าเลยค่ะ ไม่ต้องกลับไปบ้านก่อน มาแล้ว ฝนมาแล้ว หวังว่าทุกคนบ่ลายตาเนาะจ้ะ ต้อขยับกล้องแบบนี้นะคะ ต้อก็พยายามเฮ็ดช้าๆ อยู่เนาะจ้ะ ช้าๆ อยู่ นี่ค่ะ ตัวนี้สิดอกใหญ่เนาะค่ะ ดอกใหญ่อยู่ อุ้ย กล้องเอง ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้ว อุ้ย ถิ่มเลยกะต่า กลับบ้านกันค่ะทุกคน บัดนี้ค่ะ ได้เห็ดเต็มตาแล้วเนาะค่ะ ได้เห็ดเต็มตาแล้ว ต้อกะสิพาทุกคนย่างออกไปหารถเนาะค่ะ ต้อกะเก็บอันเห็ดอยู่ใกล้ๆ ทางนี่แหละค่ะ สิเอาเห็ดออกไปขายเนาะค่ะ ต้อสิให้ดูจ้ะ นี่ค่ะ ได้เต็มกะต่านี่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ก็ได้เห็ดเหลืองนำเนาะค่ะ เห็ดเหลืองใส่ถุงเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ